ตอนนี้มาอยู่กลางทะเลสาบมอกเกิลนะคะ เดินอยู่กลางทะเลน้ำแข็ง <laughs> สัมผัสความเย็นอีกแล้ว เดินเล่นคนก็เดินเล่นเยอะนะคะ นี่อยู่กลางทะเลเลย นี่เขาคงตกปลาตรงนี้ตกปลาแน่ๆเลย ทานตรงตรงจมูกแดงเลย หนาว หนาวจมูกแดงเลย Promenade เดินเล่นค่ะอยู่กลางทะเล กลางทะเล กลางทะเล หลุมเข้ามา หลุมเขาตกปลา เป็นน้ำแข็ง หลุมตกปลา ทางนั้นเขาก็เล่นสเก็ตน้ำแข็งกัน ทะเล ทะเล แล้วจะเล่นอะไรกัน <laughs> เหมือน เศษแก้ว กลางทะเล